ช่วง IRIN Learning นะคะมาที่ สำนักงานของหนึ่งองค์กรนะคะที่เป็นในเรื่องของการบริการสุขภาพ วันนี้เรามาพบกับบุคลากรหนึ่งท่านค่ะ เชิญแนะนำตัวเองค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายเตวิท นาคปัญญานะครับ หรือน้องเตนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่พัสดุครับ
ของบริษัท
บริษัทศูนย์วิจัยและบำบัดโรคมะเร็งจำกัดครับผม
ค่ะ หน้าที่ของเต้นี่มีอะไรบ้างคะ
คือจัดซื้ออุปกรณ์วัสดุทุกอย่างภายในบริษัทครับ แล้วก็ดูแลเกี่ยวกับครุภัณฑ์ทางการแพทย์ของคลินิกของบริษัทครับผม
ค่ะค่ะเป็นไงคะทำงานมีความสุขไหมคะ
<chuckles> มีความสุขครับ <chuckles>
<laughs> ถ้าพูดถึงเชียงใหม่อยากจะแนะนำอะไรให้กับคนที่มาที่นี่คะ
ถ้าพูดถึงเชียงใหม่นะครับ ก็ ถ้าเป็นตัวเองถ้าเป็นเตนะครับเตชอบ บรรยากาศธรรมชาติครับแล้วก็ ชอบเที่ยวคาเฟ
อา
ร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยครับผม <chuckles>
ค่ะ เออแล้วมีคาเฟที่แนะนำไหมคะที่แบบโอ้โฮตอนนี้กำลังดังหรือว่าที่น่าสนใจอยากแนะนำอะค่ะ
โอ้โฮ ถ้าส่วนตัวเตนะครับตอนนี้เต ชอบร้านที่เปิดใหม่เลยนะครับคือ Hill Coffee ครับอยู่แถว ตำบลป่าตันนะครับของอำเภอเมืองเชียงใหม่เลยครับผม
อ๋อแล้วมันแนะนำตรงนี้เพราะอะไรคะ
รสชาติกาแฟดีครับแล้วก็บรรยากาศได้ครับ
บรรยากาศได้นะคะเออค่ะแล้วถ้าพี่นกเคยมาอบรมให้ในเรื่องของ
<chuckles> ครับ
Happy Workplace การทำงานอย่างงานได้ผลคนมีสุขตรงนี้เต้มองยังไงบ้างคะในส่วนตัวเองเนี่ยค่ะทำไงให้งานมีคุณภาพและตัวเรามีความสุขด้วย
อันดับแรกเลยนะครับต้อง อยู่ที่ตัวเรานะครับแล้วก็การประสานงานกับเพื่อนร่วมงานนะครับแผนกอื่นๆโดยที่เราไม่ได้ยึดติดกับตำแหน่งหน้าที่ในการทำงานนะครับแบบคุยกันแบบพี่แบบน้องแบบเพื่อนอย่างเงี้ยครับไม่ได้ยึดติดกับตำแหน่งงานครับผม
อ๋อค่ะขอบคุณมากเลยค่ะนะคะในเช้าวันนี้ที่พบกันแต่ที่ชอบมากคือเนี่ยมีความสุขกับการแต่งกายเนาะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ